เล็กคาราบาว จอมยุทธกีตาร์ผู้สร้างตำนานข้างบัลลังก์เขาควาย สวัสดีครับ เมื่อเราพูดถึงวงคาราบาว ชื่อแรกที่ทุกคนต้องนึกถึงคือแอดคาราบาว ยืนยงโอภาคุณ ผู้เป็นฟรอนต์แมนและนักแต่งเพลงหลัก แต่มีอีกหนึ่งคนครับ ที่เปรียบเสมือนเงาที่ยืนอยู่ข้างบัลลังก์เขาควายมาตลอด สี่ ทศวรรษ เขาคือจิตวิญญาณทางดนตรี คือเสียงคำรามของกีตาร์และคือชายผู้แต่งทำนองเพลงชาติของวงอย่างบัวลอย ชายผู้มีชื่อจริงว่า ปรีชาชนะภัย แต่คนทั้งประเทศรู้จักเขาในนามเล็กคาราบาว หลายคนอาจจะเห็นภาพเขาเป็นมือกีตาร์พูดน้อยที่ยืนโซโล่กีตาร์อยู่ข้างๆน้าแอด แต่เคยสงสัยไหมครับว่า ก่อนที่เขาจะกลายมาเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ทำให้คาราบาวสมบูรณ์แบบ เขาเคยเป็นใครมาจากไหน อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้มือกีตาร์ระดับพระกาฬจากวงดนตรีชื่อดังในยุคนั้น ตัดสินใจทิ้งอนาคตที่สดใส มาร่วมหัวจมท้ายกับเพื่อนในวงดนตรีใต้ดินที่ยังไม่มีใครรู้จัก หนึ่ง. เด็กหนุ่มจากกรุงเทพมหานคร ในขณะที่จุดกำเนิดของน้าแอดอยู่ที่สุพรรณบุรี แต่เรื่องราวของคู่หูคนสำคัญของเขาเริ่มต้นที่กรุงเทพมหานครครับ เล็กปรีชาชนะภัย เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เล็กจบการศึกษาระดับมัธยมต้นที่โรงเรียนวัดเขมาภิราม เขาเติบโตมาในยุคที่ดนตรีสากล โดยเฉพาะดนตรีร็อกแอนด์โรลกำลังเบ่งบานและแผ่อิทธิพลเข้ามาในประเทศไทย หลังจากจบชั้นมัธยม เขาได้ศึกษาต่อระดับอาชีวศึกษาที่โรงเรียนช่างก่อสร้างอุเทนถวาย รุ่นเดียวกับแอดยืนยงโอภาคุณ และที่นี่เองครับ โชคชะตาได้นำพาให้เขามาพบกับเพื่อนนักศึกษาที่มีใจรักในเสียงดนตรีเหมือนกัน คนหนึ่งมาจากสุพรรณบุรี และมีชื่อว่า ยืนยงโอภาคุณ หรือแอดนั่นเอง ทั้งสองกลายเป็นเพื่อนสนิทที่มักจะใช้เวลาว่างมานั่งล้อมวงเล่นกีตาร์ด้วยกันเสมอ แอดจะชื่นชอบดนตรีโฟล์กและเพลงเพื่อชีวิต ส่วนเล็กจะมีพื้นฐานมาจากดนตรีร็อกแอนด์โรลและบลูส์ การผสมผสานที่แตกต่างกันของทั้งสองคนนี้เอง ที่กำลังจะกลายเป็นเคมีที่ลงตัวที่สุดในอนาคต แต่ก่อนจะถึงวันนั้น เส้นทางของทั้งคู่ต้องแยกจากกันไปชั่วคราว
สอง. President ดาวรุ่งในวงการดนตรีอาชีพ หลังจากเรียนจบ แอดได้เดินทางไปเรียนต่อที่ฟิลิปปินส์และก่อตั้งวงคาราบาวขึ้นที่นั่น ส่วนเล็กคาราบาวด้วยฝีมือการเล่นกีตาร์ที่จัดจ้านและเข้าขั้น อัจฉริยะ เขาได้ turn pro เข้าสู่วงการดนตรีอาชีพอย่างเต็มตัว และได้เข้าร่วมกับวงดนตรีที่โด่งดังมากในยุคนั้น นั่นคือวง President วง President ถือเป็นวงดนตรีระดับแถวหน้าของเมืองไทยในยุคนั้นเลยนะครับ พวกเขาเล่นประจำตามโรงแรมหรูและไนท์คลับดัง ๆ มีฝีมือในการเล่นดนตรีสากลที่ยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นเพลงร็อก ฟังก์ โซล หรือดิสโก้ พวกเขาสามารถเล่นได้หมด และเล็กคาราบาวก็คือมือกีตาร์โซโล่ดาวรุ่งของวง ชีวิตนักดนตรีอาชีพของเขาในตอนนั้นถือว่ารุ่งโรจน์มาก เขามีรายได้ที่ดี มีชื่อเสียงในแวดวง และมีอนาคตที่สดใสรออยู่ข้างหน้า การได้เล่นดนตรีที่หลากหลายสไตล์ทำให้เขาได้พัฒนาฝีมือและเทคนิคการเล่นกีตาร์ไปอีกระดับ เขาสั่งสมประสบการณ์บนเวทีอาชีพอย่างโชกโชน ในขณะที่เพื่อนเก่าอย่างแอดกำลังดิ้นรนทำเพลงในแบบของตัวเอง และยังไม่เป็นที่รู้จักในวงกว้าง ดูเหมือนว่าเส้นทางของทั้งสองคนจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง คนหนึ่งกำลังเป็นดาวจรัสแสงในวงการดนตรีอาชีพ ส่วนอีกคนกำลังเป็นศิลปินใต้ดินที่ต้องต่อสู้เพื่ออุดมการณ์ แต่แล้วค่ำคืนแห่งโชคชะตาคืนหนึ่ง ก็ได้เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างไปตลอดกาล สาม. ค่ำคืนแห่งลุงขี้เมา การตัดสินใจที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ เรื่องราวตอนนี้คือตำนานบทสำคัญที่แฟนคาราบาวทุกคนต้องรู้ครับ หลังจากที่แอดกับเขียวกลับมาจากฟิลิปปินส์ พวกเขาได้ออกอัลบั้มชุดแรก ขี้เมา และชุดที่สอง แปะขายขวด ซึ่งไม่ประสบความสำเร็จเลย ทั้งคู่จึงต้องไปเล่นดนตรีในผับเล็กๆ แห่งหนึ่ง แถบโรงแรมแมนดาริน โอเรียนตัล เพื่อหาเลี้ยงชีพ โดยต้องเล่นแต่เพลงสากลตามที่ร้านกำหนด ในค่ำคืนหนึ่ง เล็ก ซึ่งตอนนั้นเป็นมือกีตาร์ชื่อดังของวง President ได้แวะมาหาเพื่อนเก่าที่ผับแห่งนี้ด้วยความคิดถึง และได้ขอให้แอดเล่นเพลงที่เขาแต่งเองให้ฟังหน่อย นั่นคือเพลงลุงขี้เมา น้าแอดในตอนแรกลังเลและปฏิเสธครับ เพราะกลัวจะถูกเจ้าของร้านไล่ออก การเล่นเพลงไทยในผับฝรั่งยุคนั้นถือเป็นเรื่องต้องห้าม แต่เล็กก็คะยั้นคะยอ บอกว่า เฮ้ย เล่นให้เพื่อนฟังหน่อยนะ ด้วยความเป็นเพื่อน สุดท้ายแอดก็ใจอ่อน และตัดสินใจเล่นเพลงลุงขี้เมาในเวอร์ชั่นอะคูสติกสองคนกับเขียว และสิ่งที่กลัวก็เป็นจริงครับ เมื่อเพลงจบลง เจ้าของร้านก็เดินมาบอกสั้นๆ พวกคุณถูกไล่ออก วินาทีนั้นเล็กคาราบาวรู้สึกผิดอย่างสุดหัวใจ เขารู้สึกว่าตัวเองคือต้นเหตุที่ทำให้เพื่อนต้องตกงาน และในคืนนั้นเองครับ เขาก็ได้ทำการตัดสินใจครั้งที่ยิ่งใหญ่ และบ้าบิ่นที่สุดในชีวิต เขาเดินไปบอกกับแอดและเขียวว่า เฮ้ย ไม่เป็นไร พรุ่งนี้กูลาออกจาก President แล้วเรามาทำวงคาราบาวด้วยกัน ลองจินตนาการดูสิครับ เขากำลังจะทิ้งวงดนตรีที่โด่งดัง ทิ้งรายได้ที่มั่นคง ทิ้งอนาคตที่สดใส เพื่อมาร่วมหัวจมท้ายกับเพื่อนสองคนที่เพิ่งจะตกงาน และทำวงดนตรีที่ยังไม่มีใครมองเห็นอนาคต นี่คือการก้าวกระโดดแห่งศรัทธาอย่างแท้จริง มันคือการเลือกมิตรภาพและอุดมการณ์ทางดนตรีมาก่อนชื่อเสียงเงินทอง และการตัดสินใจครั้งนี้เองที่ได้มอบจอมยุทธกีตาร์ให้กับวงคาราบาว และเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์วงการเพลงเพื่อชีวิตของไทยไปตลอดกาล
สี่. เสียงคำรามของผู้หลอมรวมจิตวิญญาณร็อก การเข้ามาของเล็กคาราบาว คือการเข้ามาเติมเต็มในสิ่งที่คาราบาวขาดหายไปอย่างสมบูรณ์แบบ ถ้าเปรียบดนตรีของแอดกับเขียวในช่วงแรกว่าเป็นดนตรีโฟล์กเพื่อชีวิตที่มีเนื้อหาที่คมคาย การมาถึงของเล็กก็คือการอัดฉีดจิตวิญญาณของความเป็นร็อกเข้าไปในวงอย่างเต็มพิกัด ซาวด์กีตาร์ไฟฟ้าที่หนักแน่น สำเนียงบลูส์ร็อกที่โชกโชน และลายโซโล่ที่เฉียบคมและเปี่ยมด้วยอารมณ์ของเขา ได้ยกระดับดนตรีของคาราบาว ให้มีมิติที่หนักแน่นและทนพลังขึ้นอย่างมหาศาล อัลบั้มชุดที่ สาม วานิพก คืออัลบั้มแรกที่เล็กได้เข้ามามีส่วนร่วมอย่างเต็มตัว และมันก็ประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลาย ซาวด์กีตาร์ในเพลงวานิพกและเพลงอื่น ๆ ในอัลบั้ม มันแตกต่างจากสองชุดแรกอย่างสิ้นเชิง มันมีความเป็นร็อกมากขึ้น มีความจัดจ้าน และมันก็โดนใจคนฟังในยุคนั้นเข้าอย่างจัง จากนั้นในอัลบั้มทอทหารอดทน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอัลบั้มประวัติศาสตร์ Made in Thailand เสียงกีตาร์ของเล็กคาราบาว ได้กลายเป็นอีกหนึ่งเสียงร้องของวงไปโดยปริยาย เสียงโซโล่ของเขาในเพลงอย่าง คนเก็บฟืน นางงามตู้กระจก หรือราชาเงินผ่อน มันไม่ใช่แค่การโซโล่เพื่อโชว์เทคนิค แต่มันคือการเล่าเรื่องผ่านเสียงกีตาร์ มันคือการถ่ายทอดอารมณ์ของบทเพลงออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ ห้า. นักแต่งเพลงผู้อยู่เบื้องหลังเพลงชาติบัวลอย นอกจากบทบาทมือกีตาร์โซโล่แล้ว หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเล็กคาราบาวยังเป็นนักแต่งเพลงคนสำคัญของวงอีกด้วย และเพลงที่เขาแต่งนั้นล้วนแต่เป็นเพลงระดับโคตรฮิตทั้งสิ้น เพลงแรกและเพลงที่สำคัญที่สุด บัวลอย เพลงที่กลายเป็นเพลงชาติของวงคาราบาว เพลงที่ทุกคอนเสิร์ตต้องเล่นเป็นเพลงปิด เพลงที่ทุกคนร้องตามและโดดกันได้ทั้งประเทศ ทำนองของเพลงนี้ถูกประพันธ์ขึ้นโดยฝีมือของเล็กคาราบาว เขาคือผู้สร้างริฟกีตาร์ในตำนาน และเรียบเรียงดนตรีที่ดุดันและมันหยดนี้ขึ้นมา ก่อนที่แอดคาราบาวจะนำไปใส่เนื้อร้องที่สมบูรณ์แบบ เพลงต่อมา Welcome to Thailand เพลงร็อกสนุกสนุกที่เสียดสีสังคมและการท่องเที่ยวไทยอย่างเจ็บแสบ เพลงนี้ก็เป็นผลงานการแต่งทั้งเนื้อร้องและทำนองของเล็กคาราบาว เช่นกัน มันแสดงให้เห็นถึงอีกมุมหนึ่งของเขาที่มีความขบถและอารมณ์ขันอยู่ในตัว และอีกหลายเพลงไม่ว่าจะเป็นเพลงเมโลดี้สวยๆ อย่างแม่สาย เพลงเนื้อหาซึ้งๆ อย่างเสียงจากเพื่อน หรือเพลงมันๆ อย่างคนไทยหรือเปล่า ล้วนแต่เป็นผลงานการประพันธ์ของเขา ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาไม่ได้เป็นแค่นักดนตรีฝีมือดี แต่ยังเป็นนักแต่งเพลงที่มีพรสวรรค์อย่างแท้จริง หก ศิลปินเดี่ยว ตัวตนและลายเซ็นของปรีชาชนะภัย นอกจากการทำงานร่วมกับวงคาราบาวแล้ว เล็กคาราบาวยังมีผลงานในฐานะศิลปินเดี่ยวออกมาอีกหลายอัลบั้ม ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้เขาได้แสดงตัวตน และแนวดนตรีที่เขาชื่นชอบออกมาอย่างเต็มที่ งานเดี่ยวของเล็กคาราบาวจะมีกลิ่นอายของความเป็นบลูส์ร็อกที่เข้มข้นกว่างานของวงคาราบาวอย่างเห็นได้ชัด เนื้อหาในบทเพลงมักจะพูดถึงเรื่องราวของชีวิต ปรัชญา สังคม ในมุมมองที่ลุ่มลึกและเป็นส่วนตัวมากขึ้น และที่สำคัญคือ พื้นที่ของกีตาร์ที่จะมีบทบาทโดดเด่นเป็นพิเศษ เขาได้โชว์ฝีไม้ลายมือการโซโล่กีตาร์ที่ยาวขึ้นและซับซ้อนขึ้น ซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของแฟนเพลงที่รักในเสียงกีตาร์ของเขาโดยเฉพาะ อัลบั้มอย่างดนตรีที่มีวิญญาณ หรือเราคนไทย คือเครื่องยืนยันถึงสถานะศิลปินที่สมบูรณ์แบบของเขา ผู้ที่สามารถสร้างสรรค์ผลงานที่เป็นลายเซ็นของตัวเองได้อย่างชัดเจน ควบคู่ไปกับการเป็นเสาหลักที่แข็งแกร่งให้กับวงคาราบาว บทสรุป เสาหลักที่เงียบขรึม จิตวิญญาณแห่งเสียงกีตาร์คาราบาว ถ้าเปรียบแอดคาราบาวเป็นสมองและปากของวง ที่คอยคิดและถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆออกมา เล็กคาราบาวก็คือหัวใจและจิตวิญญาณทางดนตรี ที่คอยสูบฉีดพลังและความเป็นร็อกให้กับวงมาโดยตลอด เขาคือคู่หูขั้วตรงข้ามที่สมบูรณ์แบบ แอดคือคนที่อยู่ข้างหน้า พูดเก่ง มีความเป็นผู้นำสูง ส่วนเล็กคือคนที่อยู่ข้างๆ พูดน้อย สุขุม แต่สื่อสารทุกอย่างผ่านเสียงกีตาร์ได้อย่างทนพลัง ความสมดุลของทั้งสองคนนี้เอง คือหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้วงคาราบาวยืนหยัดมาได้อย่างยาวนานกว่า สี่สิบ ปี เขาคือบทพิสูจน์ของคำว่า มิตรภาพ คือคนที่ยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อมาอยู่เคียงข้างเพื่อนในวันที่ลำบาก และร่วมกันสร้างตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบทหนึ่งในประวัติศาสตร์วงการเพลงไทย ทุกครั้งที่คุณได้ยินเสียงโซโล่กีตาร์ในเพลงของคาราบาว ไม่ว่าจะเป็นริฟของบัวลอยที่กระชากใจ เสียงโหยหวนในเพลงคนเก็บฟืน หรือความไพเราะในเพลงแม่สาย ขอให้รู้ไว้ว่านั่นคือเสียงที่ออกมาจากหัวใจและปลายนิ้วของชายคนนี้ เล็กคาราบาว จอมยุทธกีตาร์ตำนานที่ยังมีลมหายใจ